สำหรับคนที่สนใจงานบนเรือสำราญนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้กันสำหรับตอนนี้เนี่ยก็จะทุกคนจะเห็นนะคะ เรือสำราญมาเปิดรับที่เมืองไทยนะบางทีก็เขียนว่าได้เงินเดือนเริ่มต้น 30,000 ถึง 100,000 บาทนะคะ เป็นจริงหรือเปล่าบุ๋มอยากบอกนะคะว่าก็มีทั้งจริงและไม่จริงนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้มาเริ่มต้นกันนะคะ ก็คือว่าตัวบุ๋มเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ตัวบุ๋มเคยมีประสบการณ์ทำงานบนเรือสำราญเมื่อ 7 ปีก่อนนะคะ ไป contract เดียวนะ <laughs> ไป contract เดียวนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง ก็คือว่าตำแหน่งแรกเลย ตำแหน่ง Restaurant Steward ก็คือเป็นพนักงานบนห้องอาหารของลูกเรือนะคะ ตำแหน่งนี้ทำอะไรบ้างก็คือจะอยู่ใน crew mess ใน crew mess เขาก็คือเป็นห้องอาหารของพนักงานลูกเรือด้วยกันเอง งานในที่เนี้ยจะยังไม่เริ่มแบกถักนะคะ แต่จะเป็นงานแบบ จัดเตรียมนะ ห้องอาหารจัดเตรียมอาหารอะไรอย่างเงี้ย refill ของนะคะ ก็เงินเดือนจะประมาณ 700 จนถึง 800 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็พูดไว้ก่อนนะคะว่า เงินเดือนอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงแล้วแต่ว่าเราจะไปเรือลำไหน แต่บุ๋มโดยส่วนตัวบุ๋มคิดว่าไม่ว่าจะไป Norwegian Cruise Line เรืออะไรนะ Royal Caribbean หรือ Disney นะคะ มันจะไม่ต่างกันมากค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าในระหว่างที่ทำงานเนี่ย ทำงานเกิน 80 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ก็จะจัดเป็น overtime นะคะ ก็จะคูณอีก rate หนึ่งนะคะ ก็บางเดือนนะคะ บุ๋มทำงานเกิน 80 ชั่วโมงนะไอ้ต่ออาทิตย์พูดผิด ก็จะได้ เงินเดือนเดือนนั้นก็อาจจะเกือบ 800 เหรียญนะคะ แต่ถ้าเกิดทำงานอาทิตย์ละ 80 ชั่วโมงนะคะ ต่ออาทิตย์นะคะ ไม่มี overtime ก็จะได้เงินบุ๋มจำไม่ได้น่าจะ 700 หรือ 750 จำไม่ได้นะคะ ทีนี้พอหลังจากทำงานตำแหน่งนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ทางเรือก็อาจจะโปรโมทเราเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ 2 คือ Assistant Waiter หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นผู้ช่วยพนักงานเสิร์ฟนะคะ ตำแหน่งนี้ก็คือมีหน้าที่ไป pick up อาหารเนาะ เราจะไม่ได้คุยกับลูกค้าโดยตรง นะ หน้าที่ในการคุยกับลูกค้าก็จะเป็นหน้าที่ของ waiter หรือ waitress นะคะ ส่วนเราเนี่ยก็มีหน้าที่แค่รับออเดอร์นะคะ บางที waiter อาจจะสอนเรานะคะ key อาหารนะคะ สอนเราการใช้ การรู้จักการคีย์ข้อมูลลงไปในเครื่องคล้ายๆเครื่องปริ้นอะเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ส่วนใหญ่แล้วหน้าที่หลักๆของเราคือเรารับออเดอร์จากเขาจากพนักงานเสิร์ฟนะคะ แล้วเราก็ไป pick up อาหาร แล้วก็ขึ้นมาเสิร์ฟขึ้นมาให้เขานะคะ แล้วพนักงานเสิร์ฟเขาก็จะเสิร์ฟ ตามเรื่องของเขาเราไม่ต้องไปช่วยอะไรเขานะคะ หลักๆอาชีพ Assistant Waiter เนี่ย เงินเดือนจะประมาณ 1,400 ถึง 1,600 เหรียญต่อเดือนนะคะ ไม่ต้องหวังเรื่องทิปเนาะ คือใครก็ตามที่ไม่เคยไปทำงานบนเรือสำราญจะคิดว่าโอ้ยได้ทิปเยอะไม่จริงเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่า น้อยครั้งมากที่จะได้ทิปนะ ต่อให้ได้ทิปเนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยจะแชร์เราจะแบ่งเราหรือเปล่า ให้คิดซะว่าถ้าได้ทิปสัก อาทิตย์ละ 10 ถึง 15 เหรียญต่อสัปดาห์เนี่ย ก็ถือว่า waiter เขาใจดีละนะ ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยได้ทิป คือก่อนที่บุ๋มจะไปเนี่ย บุ๋มก็คิดว่าโหยไปทำงานบนเรือทิปเยอะ <laughs> นะ คือจะบอกว่าได้ทิปน้อย เพราะว่าส่วนใหญ่แขกที่ไปเนี่ย เขาจะไปกันแบบ เรือสำราญรอบนึงก็จะ 7 วัน บางทีก็ 4 วันเนาะ อย่างของบุ๋มเนี่ย Norwegian ไป pick up ไปรับผู้โดยสาร ก็อยู่บนเรือเต็มๆ 7 วัน เฉลี่ยละคนละประมาณ 50,000 บาทเนาะต่อคน เพราะนั้นเนี่ยสำหรับแขกเนี่ยเขาถือว่าเขาจ่ายมาแพงแล้ว เขาก็จะแบบโอกาสที่เราจะได้ทิปน้อยมากนะคะก็ไม่ต้องหวังทิป ตำแหน่งที่ 3 เลยก็คือถ้าเกิดคุณทำ Assistant Waiter มาสักพักหนึ่งอาจจะ contract หนึ่งหรือโชคดีcontract เดียวแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งเลยเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือ Waiter Waitress นะคะ อันนี้เงินเดือนจะขึ้นมานิดนึงก็คือประมาณ 1,600 1,600 ถึง 1,700 1,600 1,800เนี่ยประมาณเนี่ยต่อเดือนนะคะ พนักงานเสิร์ฟเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะต้อง รับออเดอร์จากลูกค้านะคะ แล้วก็พอรับออเดอร์เสร็จเนี่ยจะต้องคีย์ข้อมูลนะลงไปในระบบ แล้วจากนั้นเนี่ยถึงจะปริ้นออกมาแล้วก็เอาข้อมูลตรงเนี้ย มาให้ ผู้ช่วยเสิร์ฟเพื่อให้ผู้ช่วยเสิร์ฟเนี่ยลงไป pick up อาหาร แล้วในระหว่างที่ผู้ช่วยเสิร์ฟเนี่ยลงไป pick up อาหาร พนักงานเสิร์ฟจะมีหน้าที่รินเครื่องดื่มให้กับลูกค้านะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเท่าที่บุ๋มจำได้นะ พนักงานเสิร์ฟหนึ่งคนจะดูแลลูกค้าใน station ตัวเองเนี่ย ถ้าเป็นห้องอาหารหลักก็จะประมาณ 4-6 โต๊ะ โต๊ะหนึ่งก็เต็มที่ 6 คน โอเคนะคะ เพราะนั้นเนี่ยคนในตำแหน่ง waiter เนี่ยจะมีความกดดันสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่านอกคือจะ ข้อแรกเลยนะ ลูกค้ามีหลายแบบ แบบประเภท ถ้าบังเอิญว่าเจอลูกค้าเอเชีย พวกนี้จะแบบ ต้องรีบเคลียร์ของให้ไว <laughs> นะ ถ้าเป็นลูกค้าโซนยุโรปที่แพ้เยอะ แพ้ถั่ว แพ้ gluten free แพ้อะไรอย่างเงี้ย หรือพวกวีแกนนะ อันนี้จะงานหนักมากเลย <laughs> นะ ก็จะบอกไว้ก่อนว่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยจะต้องเก่งภาษา จะต้องฟังรู้เรื่องลูกค้าแพ้อะไร จะต้องตอบได้ว่าอาหารเนี่ยมีส่วนผสมของถั่วไหมของ ของกุ้งไหมมีอะไรบางทีลูกค้าเนี่ยโดยเฉพาะโซนยุโรปนะคะ ลูกค้าโซนนี้จะแพ้เยอะนะคะ เราพลาดไม่ได้เลย นะพนักงานเสิร์ฟจึงงานหนักมาก นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมพนักงานเสิร์ฟถึงได้เงินเดือนสูง หลายคนบอกว่าโอ๊ยพนักงานเสิร์ฟไม่ได้ไป pick up อาหารเหมือนผู้ช่วยนี่ อยากจะบอกว่าผู้ช่วยเสิร์ฟเนี่ยเราจะหนักกายเนาะ อ่ะอย่างมากสุดก็โดนพนักงานเสิร์ฟด่าเรา แต่พนักงานเสิร์ฟเนี่ยหนักใจหรือกดดันนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดพลาดพลาดไปนิดเดียว <laughs> ถ้าพลาดไปนิดเดียวนี่มีสิทธิ์โดน warning นะคะ ก็คือว่า โดยเฉพาะเรื่องลูกค้าแพ้อาหาร เป็นเรื่องที่พนักงานเสิร์ฟเนี่ยจะต้องระวังมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย คนที่จะรับเขาเรียกว่าอะไร รับผลของปัญหาเนี่ยไม่ใช่ผู้ช่วยเสิร์ฟแต่จะเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพนักงานเสิร์ฟได้เงินเดือนมากกว่านะ แล้วก็ ในระหว่างที่เราไป pick up อาหาร assistant เนี่ยไป pick up อาหาร พนักงานเสิร์ฟจะต้องมีหน้าที่ entertain แขก คุณลองจินตนาการดูว่าใน station คุณ สมมุติว่าแขกใน station คุณเนี่ยมีเต็มเลย4โต๊ะ คุณจะทำยังไงอะให้มันทัน นะ โอเคปะแล้วก็พอ assistant waiter เนี่ย pick up อาหารมาให้ได้แล้วเนี่ย คุณก็จะต้อง เสิร์ฟอาหาร ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็แล้วแต่คนนะ เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเสร็จอ่ะก็ต้องรินไวน์ก็ต้องรินน้ำอ่ะ entertain เด็กอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ แล้วก็ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งสปานะคะตำแหน่งสปาเงินเดือนเนี่ยจะประมาณ 2,000 จนถึง 5,000 ดอลลาร์ <laughs> ตำแหน่งนี้ใครๆก็อยากได้นะคะ คือสมัยที่บุ๋มไปทำงานเนี่ย พนักงานสปาจะไม่ค่อยมาเปิดรับที่เมืองไทย คือไม่มีเปิดรับเลยแหละ แต่บุ๋มอะหลังจากที่บุ๋มไปทำงานบนเรือ บุ๋มถึงได้รู้ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากได้ตำแหน่งนี้นะ แนะนำว่าก่อนอื่นน่ะให้คุณเรียนนวดสปาไทยไปก่อนจนได้ใบรับรองนะคะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอไปบนเรือสำราญนะคะ คุณลองเอาความรู้ของคุณน่ะบุ๋มมีเพื่อนคนนึงนะคะ ที่เขาเก่งเรื่องการนวดมากๆ คือสปาเขาเอาความรู้ตรงเนี้ยมานวดมารับจ้างนวดนะคะ พนักงานด้วยกันก็ได้น่าจะชั่วโมงละ15 หรือ 20 เหรียญเนี่ยแหละ รายได้ดีมากเลยนะ <laughs> คือนวดพนักงานกันเองนะ ก็และหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะได้ตำแหน่งพนักงานสปา ก็คือว่าให้ไปสมัครโดยตรงกับ manager บนเรือนะคะแล้วก็หลายคนถามว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณได้ใบรับรองจากเมืองไทยมาว่าตัวเองนะ มีใบรับรองการนวดสปามาจากเมืองไทยก็จะมีเครดิตดีหน่อยนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้คุณได้ตำแหน่งนี้หรือเปล่านะคะ ก็คือภาษาค่ะ คุณจะต้อง entertain ลูกค้านะคะ จะต้องฟังพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับ fluent นะคะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงแบบตำแหน่งนี้ไม่ค่อยมีในคนไทยเนาะแล้วก็ตำแหน่งนี้นะคะ ความกดดันสูง แล้วก็จะต้องทำยอดนะคะ หมายความว่าในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ย เขาจะมีการ ranking กัน สมมุติว่าพนักงานสปาจะมี 10 คน ถ้าคุณเป็นคนที่ได้ยอดต่ำสุดนะคะ คุณจะโดน manager เล็งแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติคุณมี random อยู่ในลำดับท้ายติดติดกันมาหลายเดือนนะคะ คุณจะโดนเด้งไปเรือลำอื่น หรือจะโดนกดดันนะคะเงินเดือนสปาเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยเงินเดือนบวกทิปนะคะ ถามว่าทำไมบุ๋มรู้ บุ๋มตอนที่ไปทำงานบนเรือสำราญเนี่ย ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนจีนนะคะทำงานอยู่ในตำแหน่งสปาบนเรือสำราญนอร์เวเจียน นางเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนคนนี้เนี่ยเคยมาเรียนหนังสือที่เมืองไทยนะคะ อยู่ 3 ปีได้มั้ง นางพูดภาษาไทยชัดมาก ชื่อน้องลูกแก้วนะคะ น้องลูกแก้วเนี่ยอันนี้บุ๋มต้องให้เครดิตน้องเขานะ <laughs> น้องก็จะเล่าให้ฟังว่าพี่บุ๋มเนี่ยบุ๋มก็จะคุยกันว่าลูกแก้วถามจริงเหอะได้เงินเดือนเท่าไหร่เหรอ นางก็บอกว่าเงินเดือนบวกทิป โดยเฉลี่ยแล้วได้เดือนละ 4,000 ดอลลาร์นะจ๊ะ ทุกคนฟังแล้วรู้สึกเงินสูงใช่ไหมคะ แต่ก็คือทำงานประมาณ 10 ชั่วโมงนะ ก็งานหนักงานหนักมากนะ ไม่แพ้เด็กเสิร์ฟหลักๆเลยก็คือว่าลูกแก้วบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในเดือนไหนเนี่ยที่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำยอดได้สูงนะ ก็จะโดนเพ่งเล็งนะอ่ะบุ๋มกับน้องลูกแก้วคุยกันมา2 เดือนได้มั้ง ลูกแก้วก็โดนเด้ง <laughs> ไปอยู่เรือลำอื่น แล้วก็เราไม่ได้ขอ contact เอาไว้เนาะว่าเป็นยังไงอ่ะทีนี้วิธีการสมัครพนักงานสปานะคะ ก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยให้คุณไปทำงานบนเรือก่อน ตำแหน่งอะไรก็ได้ Restaurant Steward Assistant Waiter หรือจะเป็น Waiter นะคะทำงานตำแหน่งอะไรก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยส่งใบสมัครไปหา Manager โดยตรงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า Manager เขารู้ว่าคุณมีประสบการณ์ คุณนวดไทยเป็นนะคะ คุณจะมีเครดิตดีมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะ คุณเตรียมเงินไว้ประมาณ100,000เนาะ เขาจะมีคอร์ส training ส่งคุณไป training ที่ประเทศอังกฤษหรืออเมเออหรือออสเตรเลียบุ๋มจำไม่ได้นะคะ คอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์สฝึกนะคะประมาณอยู่ 3 เดือนนะคะ เป็นคอร์สฝึกที่เขาจะ train คุณนะคะในแบบฉบับของเขานะจะไม่ใช่การนวดสปาแบบแผนไทย จะเป็นการนวดแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอินเตอร์อะนวดแบบไม่ใช่แบบไทยจ๋า100%จะเป็นการนวดโดยผ่านสถาบันองค์กรของเขา หลักๆก็คือว่าในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยเขาจะมีการเขาเรียกว่าอะไรสอบวัดความรู้นะคะทางภาคปฏิบัติ แล้วก็เรื่องภาษาถ้าคุณผ่านขึ้นมานะคะ ข่าวดีก็คือว่าคุณจะได้เริ่มงานจริงนะคะ แต่ถ้าใน 3 เดือนนี้ไม่ผ่านย้ำนะคะ ถ้าไม่ผ่านค่าคอร์สเรียนเนี่ยคุณต้องจ่ายเองนะคะ แล้วก็นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมตำแหน่งสปาถึงไม่เคยตกมาอยู่ในมือของคนไทย เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ มันมีความเสี่ยงตรงที่ว่าตำแหน่งเนี่ยตอนที่คุณไป training เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วบินแล้วก็ค่าเข้าคอร์สหลักๆ น่าจะ100,000นะ ถ้าบุ๋มจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะคะเขาจะมีหลักการที่ว่า เขาจะไม่รับประกันว่าคุณจะ training ผ่านหรือเปล่า คุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะคะ ถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณ training แล้วสอบไม่ผ่าน ย้ำนะคะ ถ้าไม่ผ่านเท่ากับว่าคุณเสียเงินฟรี100,000ถ้าคุณผ่านขึ้นมาเนี่ย เหมือนบุ๋มจำไม่ผิดถ้าผ่านขึ้นมาเนี่ยไอ้ค่าคอร์สเรียนเนี่ยทางเราไม่ต้องจ่ายหรือยังไงเนี่ยแหละจำไม่ได้นะ เพราะนั้นเนี่ยคุณลองถามใจตัวเองให้ดีๆว่าคุณรับความเสี่ยงได้หรือเปล่านะคะ การสอบวัดความรู้เนี่ยไม่ได้สอบวัดแค่เรื่องการนวดอย่างเดียว มันก็จะเกี่ยวข้องเรื่องภาษาด้วย เพราะว่าพนักงานนวดสปาเนี่ยอย่าเห็นว่าเงินเดือนเยอะอย่างเดียวนะคะ หน้าที่คุณคือคุณต้อง entertain แขกนะคะ นวดเขาให้เขาซื้อ voucher คุณให้เขาซื้อคอร์สอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การนวดอย่างเดียว หลายคนบอกอุ้ยเงินเดือนตั้งแบบ 4,000 ดอลลาร์ คือไม่ใช่เงินเดือนนะคะ มันคือเงินเดือนบวกทิปนะคะ แล้วก็หลักๆคือจะต้องทำยอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าเงินเดือนเรือสำราญเนี่ยได้ทีเป็นแสนมันเรื่องจริง แต่วงเล็บ <laughs> ตำแหน่งอะไรล่ะที่ได้เป็นแสนใช่ไหมคะแล้วก็ตำแหน่งนี้ตอนนี้บุ๋มเท่าที่รู้นะคะ ก็เห็นมาเปิดรับที่เมืองไทยเนาะก็จะบอกไว้ก่อนว่า ว่าถ้าใครสนใจก็ลองไปติดต่อ นะคะ ลองไปติดต่อดู โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบลงเท่านี้ ถ้าใครมีคำถามอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันหลังค่ะ